อ่ะต่อไปข้อแปดนะครับข้อใดเป็นผู้มีนิสัยรักการอ่าน นะครับ ข้อใดเป็นผู้มีนิสัยรักการอ่าน กอไก่ซื้อหนังสือที่ชอบเก็บไว้ ขอไข่ บอกลูกว่าอ่านวันละนิดจิตแจ่มใส นะครับ ขอควายอ่านหนังสือทุกครั้งที่มีเวลาว่าง นะครับงองู นานๆอ่านหนังสือครั้งแต่ละครั้งอ่านนานๆอ่ะนักศึกษาคิดว่าข้อไหนเอ่ยอ่ะเราลองมาพิจารณาทีละข้อดูนะครับซื้อหนังสือที่เราชอบเก็บไว้อ้าวซื้อเก็บไว้นี่อ่านไม่อ่านไม่รู้นะครับ เก็บไว้แต่ว่าอ่านไม่อ่านเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับเขาไม่ได้บอกว่าซื้อเสร็จจะต้องอ่านนะเขาไม่ได้บอกนะครับนี้ต้องดูดีๆนะครับนักศึกษา บอกลูกว่าอ่านวันละนิดจิตแจ่มใสอ้าว อันนี้ไปไปบอกลูกแล้วตัวเองอะใช่ไหมตัวเองก็ไม่อ่านนี่อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่านนะอันนี้ไปบอกลูกนะครับนี่นะแต่เขาบอกว่าเป็นผู้มีนิสัยรักการอ่านเนี่ยไม่ใช่นะครับข้อนี้กากบาทออกไปได้เลยนะสองข้อเนี่ย มันก็จะมีข้อที่ให้เราพิจารณาอยู่อีกสองข้อก็คือการอ่านหนังสือทุกครั้งที่มีเวลาว่างอ่ะอันนี้เขาคงมีเปอร์เซ็นต์ถูกนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนานๆอ่านหนังสือครั้งแต่ละครั้งอ่านนานๆเอออันนี้ก็ ถ้าเราไม่ได้อ่านหลักการมามาพิจารณาเนี่ยเออมันก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอ่ะ เรามาดูนิสัยรักการอ่านกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปตัดสินใจในข้อเมื่อกี้นะการสร้างนิสัยรักการอ่านเนี่ยหนึ่งก็คืออ่านหนังสือที่ตนเองชอบนะครับ ทำไมต้องอ่านหนังสือที่ตนเองชอบใช่ไหมครับนักศึกษาถ้าเราอ่านหนังสือที่เราไม่ชอบเนี่ยมันจะทำให้เราอ่านได้ไม่นานแต่ว่าถ้าเราอ่านหนังสือที่เราชอบเนี่ยมันก็จะอ่านได้เรื่อยๆวันหนึ่งอาจจะอ่านได้หน้าสองหน้าหรือว่าอ่านได้เป็นเล่มๆเลยนะครับสมมุติว่าบางคนเนี่ยเขาชอบการอ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยมันสามารถทำได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นหนังสือที่เขาไม่ชอบให้ตายยังไงก็อ่านแค่หน้าเดียวก็ไม่ไหวแล้วแบบนี้นะ ข้อสองอ่านยังมีสมาธิและจับใจความได้นี่อันนี้สำคัญบางคนนี่อ่านนี่ไม่มีสมาธิเวลาอ่านหนังสืออยู่คิดเรื่องอื่นไปโฟกัสเรื่องอื่นอีกอ่านเสร็จถาม ใจความสำคัญคืออะไรไม่รู้อ้าวแล้วอ่านไปเพื่ออะไรอันนี้ไม่มีประโยชน์นะฮะ สามอ่านหนังสือทุกครั้งที่ว่างนี่เห็นไหม อ่านหนังสือทุกครั้งเนี่ยเวลาว่างเสร็จนอนหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือเล่มโปรดของเขานะครับว่างเสร็จก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านดีกว่าเอาหยิบมือถือขึ้นมาไถไถไปไถมาเผลอไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ไม่ดีนะฮะ ถ้าใครมี <coughs> ถ้าใครมีหนังสือก็หยิบขึ้นมาอ่าน นะฮะ เอ่อสี่เนี่ยควรมีหนังสือติดตัวเสมอเพื่ออ่านให้ได้ทุกครั้งที่ต้องการเห็นไหมครับว่าหนอนหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือที่ติดตัวเขาอยู่เป็นประจำเพราะว่าจะได้หยิบงานได้สะดวกไม่ใช่ว่าต้องการอ่านทีต้องวิ่งไปเอาในรถต้องวิ่งไปเอาที่นู่นนั่นนี่มันคงไม่สะดวกนะครับเขาก็จะพกหนังสือของเขาไปด้วยที่เขาอ่านเป็นประจำนะฮะแล้วก็ข้อห้าก็คือควรอ่านและจดบันทึกข้อความคติที่ตนเองชอบอันนี้สำคัญนะครับครูสันเห็นด้วยว่าเวลาเราอ่านหรือเวลาเราเจอหนังสืออะไรดีๆมันจะมีคำพูดบางคำที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราชอบแล้วเราสามารถนำมา เขาเรียกว่าอะไรนำมาเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตของเราได้ นะครับ อ่ะ กลับมานะครับข้อนี้ ถ้าเรารู้เอ่อถ้าเรารู้หลักการการสร้างนิสัยและการอ่านเรียบร้อยอันนี้ตัดสินใจไม่ยากลองมาดูข้ององูก่อนข้ององูนี่อ่านหนังสือ นานๆครั้งครั้งละนานๆอันนี้ไม่สม่ำเสมอนะครับนานๆที่อ่านแบบนี้ครับแต่ว่าข้อคอควายเนี่ยอ่านหนังสือทุกครั้งที่เขามีเวลาว่างเลยอ่าข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ถ้าเจอคำถามประมาณนี้ให้นักศึกษาตัด choice ที่มันไม่ใช่ออกไปทีละ choice ทีละ choice แล้วถ้า choice ไหนไม่แน่ใจต้องมาพิจารณาอีกทีนึงนะครับว่ามันถูกต้องที่สุดไหม นะครับเพราะว่าโจทย์เราคุยตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับว่าต้องกากบาทข้อที่ถูกต้องที่สุดเท่านั้นนะครับมันอาจจะมีข้อที่ถูกข้อสองข้อมันอาจจะมีข้อที่ถูกอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ถูกที่สุดนะฮะอ่ะ